ก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะนะ ผู้ที่มีใจรักและชื่นชอบในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ช่างน้อยมาอยู่ที่ บึงลาดหลวงครับ จังหวัดนครปฐมนะครับผม มาตั้งแต่เมื่อคืนครับเมื่อคืนมาคนเดียวนอนหนาวเลยครับเมื่อคืนก็พอได้ตัวครับผมแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาหกโมงครึ่งครับผม ลุกขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อตอนตีห้าครับผมก็นี่ครับ ลงเบ็ดไปทั้งหมดเก้าคันครับผม วันนี้ก็มาพร้อมกับ เหยื่อ นาโตสบางหอมตาลนะครับผม สูตรที่ใช้ก็นี่ครับเดี๋ยวให้ดูเลยครับผมสูตรที่ใช้เนี่ย ผสมกันให้เห็นเลยครับผมลำหอมกอยที่ไวเขียวปังหอมตาลครับผม เขียวเม็ดโฟม มันหมูหนึ่งขอครับผม ชุดสายหน้าตัวเบ็ดนะครับผมผูกสำเร็จก็เป็นของน้าหนึ่งนายพรานริมฝั่งครับผม ขึ้นข้างๆไว้ให้เช่นเคยครับผม โอเคครับวันนี้ก็มาลุ้นรับชมกันครับผมว่า จะมีไซส์ trophy ใหญ่ๆสวยๆให้เพื่อนๆพี่ๆนาๆรับชมกันหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศยามเช้าครับผม อากาศเริ่มหนาวแล้วครับผมวันนี้ กำลัง ปลาตะโกกตัวสวยครับผม ตัวใหญ่อยู่นะตัวนี้ สองตัวโล กระมัง อย่าบอกนะว่าแครกเกอร์ ปลาทูครับผม ปลาทูปลาตะเพียนปลาสังขวัต ปลาทูครับปลาทู ปลาทูครับปลาทู พี่ขาวมาถึงกับวัดเลยครับผม
เออ โดนครับ ปลาอะไร เกี่ยวพี่โซ่ว่ะ ส่งมาว่ะ เอาเอาตกใจ พี่โซ่ เป็นเบอร์อะไรครับ อ่าเบอร์หนึ่ง เดี๋ยวให้ยอมไม่ที
เดี๋ยวต่อแล้วเนี่ย
ป้าพี่นะโตหรือเปล่า
เดี๋ยวนะโจนครับผมแล้วผมกอยทำงานครับ
มาแล้ว มาถึงก็สับเลยอุ้ย ตกใจว่าว่าสูฟัง ทางออกได้ ยอมแล้วยอมแล้ว เดี๋ยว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 ไม่ได้ไม่ถึง ใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆค่อยๆขาค่อยๆ
โอ
เรียบร้อยโอ้ยมัวจะถ่ายอะไรไม่รู้
้ย
ถึงงัดเลย
มาถึงก็ได้งัดเลยครับ
เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคลองลาดหลวง นะครับผมถึงงัดยี่สกตัวสวยๆกันเลย นะครับก็ยังไม่ได้ลงคลิปเอ่อ หนองไก่เหลืองเลยกำลังตัดคลิปหนองไก่เหลืองอยู่นะครับ
ว้าวมันหมูมันหมูทำไง
มันหมู มันเจี๊ยบ นะครับเดี๋ยวจะลงเบ็ดกันนะครับผมสวัสดีอรุณสวัสดิ์ยามเช้าตีนักตกปลาหน้าดินครับผมนี่อยู่กับช่างน้อยร้อยคัน นี่นะครับผม
สวยงามสวยงามครับ
สวย
โอ้ลูกพี่มาก็กินเลยอ่ะ
ลูกพี่มาก็กินเลย
ครับ
แล้วผมก็
อีสกครับ
มาถึงคลองลาดหลวงมาที่เรียบร้อยครับอ่ะ ไปดูนะ
เป็นร้อยแล้วทาย
เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ อื
โอ้ใหญ่ใหญ่ด้วย
ม ยี่สกมาอีกแล้วครับผม
โอ้โห ใสสองบวกครับผมสองสามนะครับผม
โอ้ยหนักมือหนักมือ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเฮ้ย
ก็ว่ามันมาตึกตึก
มันไปทางไหนวะไปทางไหนวะ
โอ้ยย้อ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 ย
ไอ้เหี้ยขัดเที่ยวเลยวะ
ไม่เป็นไรพี่รถยังมัน
ระวังระวังระวังตูดช้าง
มัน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 คล้ายๆมัน
อืม
อืมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้ยเป็นเป็นอัด ไปอัดกับทุกคนครับโอ้ยนี่ใหญ่กว่า เหยื่อนะโต๊ะทำงานบึงลาดหลวง ระวังตุกกระชังนะ
มันมีคันนี้คล่อมมานี่ปุ๊บ
คำไหน
นี่
เอ้ยระวังไปคัน เล่นหน่อยคันนี้คำนี้ใช่ไหม
โอเคถูกออกแรงรถแล้วออกแรงรถแล้วถูกต้องแล้ว
ออกมาแล้วเอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วเว้ย
เริ่มเข้ามา โอ้ยครับ เบ็ดใหญ่ป่ะพี่น้อย
เบอร์เล็กเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งศูนย์จุดแปดนี่แหละประมาณเนี้ย
กลางกลางเคียง
เย็นไปยังไง
แรงดีเนาะ งงเลยเอ้าม้วนไปม้วนมาเมื่อไหร่มันจะมาทีอ๋อ
ลอกอาจจะออกลอกออกอาจจะออกตั้งนานแล้วแหละแต่ไม่ได้ยินเสียงกัน
ไม่ออกผมเออผมไล่ดูอยู่
ไม่ออกอ่ะ อืม
นี่
อุ้ย
ไม่ได้
ใจเย็น
จวดโอ้ยไม่ทัน
โอ้ ย
แต่ขอได้พาในได้การได้การได้การ
เดี๋ยวผมจัดให้ขึ้นเลยรอบนี้
จวด
เอาดิเอาดิ
จวดเอ้ย
โอ้ยใหญ่ใหญ่สามหางหางที่สามมาแล้วลำหอมจานทำงาน มัว
เป็ดกินปลาครับผม
ตกลงลำผมตั้นหรือครับลำผมกอยอ่ะ
เดี๋ยวควายผสมเหรอ
ถ่ายรูปไปหน่อยดิ
ผมใส่กอยเนี่ย
ถ่ายรูปไปหน่อยดิ
ไปแล้วเช้าเราไปลื้อกอยออกมา
โอ้
เดี๋ยวจะถ่ายอีกที
สวยงามสวยงามครับ อะไรนะ ถ่ายของพี่โต๊ดด้วย ใช่ ของพี่โต๊ดอยู่นู่นอ่ะ ของพี่ลายนอน
ไหนอ่ะ
มาแล้วตากล้องผมมาแล้ว เป็ดมาเลยครับ อุ้ยตัวใหญ่ตะโกใหญ่
อุ้ย
อุ้ย
ยังสวยอยู่นะโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวเท่าเมื่อเช้าเลยครับใหญ่ยืนตะโกก
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยใหญ่วะ อะไรเป็ดอ่ะ
กระมัง ปันเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ครับ
ตัวใหญ่แม่งใหญ่ชิบหายเลย
ตะโกก
งานเข้ามันหมูหาย
มันหมูก็หายหมาฆ่าไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขาวพี่ขาวไปตามมาอยู่ ยกโชว์หน่อยพี่ ครับผม ตะโกครับ โอเคครับนะนะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสี่โมงเย็นนะครับผมเก็บอุปกรณ์เก็บเบ็ดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็มาดูมาสรุปผลงานครับผม กับเหยื่อนี่ครับเหยื่อละโต๊ดปังหอมตาลครับผมลำหอมกอยครับ นี่หมดถุงที่สามที่สี่แล้วมั้งครับเนี่ย โอเคครับมาดูผลงานกันครับ ขอบอกเลยอ่ะปวดแขนเลยถ้าลูกพี่ไม่มาไม่ปวดแขนหรอก
เฮ้ย เฮ้ยกระถางรั่วปะน่ะ
ไม่ใช่มันรอดได้
มันกระโดดออกอ่ะ อื
โอ้ยยกไม่ขึ้นครับคนเดียว
มวันเดียวรู้เรื่อง
วันเดียวรู้เรื่องครับ
อืม อืมบึงลาดหลวง อืมแน่นๆโอ้ยตกใหญ่ ใหญ่มาก
ครับแน่นๆเลยครับ
เอ้าลืมกดถ่ายวิดีโอเหรอ ถ่ายแล้ว
ผลงานเหยื่อครับนี่
บอลนะ
ไม่ได้เลี้ยงปลานะครับทริปนี้
ใหญ่ปะ
สวยที่สุดสวย
ได้กำลังดีเลยเนาะ
หวานได้ห่า
ยกแทบไม่ขึ้น โอเคครับผลงานก็เท่าที่เห็นนะครับนะนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับผลงานเหยื่อนะโต๊ดปังหอมตันลำหอมกอยครับผม แล้วก็ชุดสายหน้าอุปกรณ์ชุดสายหน้าครับผมของนั้นหนึ่งนายพันริมฝั่งครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กับช่างน้อยนะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ให้กับช่างน้อยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปแล้วครับผม โอเคครับทริปหน้าทริปต่อไปผมจะไปตกปลาที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะนะ ติดตามรับชมและให้กำลังใจกับช่างน้อยด้วยนะครับทริปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันทริปหน้าครับผม กับทีมงานนะครับน้าโต๊ดปังหอมตาลครับ
สวัสดีครับ เราใส่เนี่ยไหมเหรอ?